จากเด็กน้อยบ้านนาสู่อาชีพเทรดเดอร์ค่ะสำหรับโค้ชแพมแล้วค่ะ เป็นเด็กน้อยบ้านนาเกิดที่ชนบทนะคะ บ้านอยู่จังหวัดมหาสารคามนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะโค้ชแพมตัดสินใจนะคะ สู่อาชีพเทรดเดอร์และได้ศึกษาฝึกฝนเรียนรู้ จนประสบความสำเร็จค่ะ และวันนี้โค้ชแพมได้มีโอกาสคว้ากำไรในตลาด Forex นะคะนำเงิน สองแสน กว่าบาทนะคะ เอากำไรไปสร้างถนนให้กับโรงเรียนบ้านเกิด และนี่คือภาพบรรยากาศที่โค้ชแพมนะคะ ได้นำเงินและก็ได้นำเช็คนะคะ ไปมอบให้กับโรงเรียนและผู้นำชุมชนค่ะ และวันนี้โค้ชแพมนะคะก็อยากจะบอกเทรดเดอร์ทุกคนว่า ถ้าคุณเรียนรู้มันมากพอ คุณศึกษามันมากพอ คุณฝึกฝนมันมากพอ คุณทุกคนก็ทำได้เช่นกัน ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้เราจะทำได้ ดังนั้นการที่เราเข้ามาเป็นเทรดเดอร์นะคะ คุณจงมุ่งมั่นตั้งใจและเชื่อเสมอว่าตัวเองทำได้ ศึกษาฝึกฝนเรียนรู้หาวิธีการนะคะจากสิ่งที่ผู้คนมากมายประสบความสำเร็จ เราต้องเป็นหนึ่งในนั้นที่จะประสบความสำเร็จและสามารถช่วยบ้านเกิดหรือว่าพัฒนาหมู่บ้านของเราได้ เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านที่กำลังก้าวสู่อาชีพเทรดเดอร์ค่ะ โค้ชแพมทำได้ โค้ชธนโรจน์ทำได้นะคะ เพื่อนๆของคุณทำได้ คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ จงทำมันต่อไปจนกว่าคุณจะสำเร็จค่ะ